ไหว้พระกันเนาะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพกนมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเชิญครับ
อาทิตตปริยายสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงอาทิตตปริยสูตร อาทิตปริยายและธรรมปริยายแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อาทิตต ปริยายและธรรมปริยายเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคล แทงจักขุนทรีด้วยหลาวเหล็กอันร้อน ไฟติดลุกโพลงแล้ว ยังดีกว่าการถือนิมิตโดยอนุพยัญชนะในรูป อันจะพึงรู้แจ้งด้วยจักษุ จะดีอย่างอะไร วิญญาณอันเนื่องด้วยความยินดีในนิมิต หรือเนื่องด้วยความยินดีในอนุพยัญชนะ พึงตั้งอยู่ ถ้าบุคคลพึงทำกาลกิริยา ในสมัยนั้น พึงเข้าถึงคติสองอย่างคือ นรกหรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน อย่างใดอย่างหนึ่ง ข้อนี้เป็นฐานะ ที่จะมีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราเห็นโทษอันนี้ จึงกล่าวอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคล เกี่ยวโสตินทรีย์ด้วยขอเหล็ก อันคมไฟติดลุกโพลงแล้วยังดีกว่าการถือนิมิตโดยอนุพยัญชนะในเสียงอันจะพึงรู้แจ้งด้วยหู จะดีอะไร วิญญาณอันเนื่องด้วยความยินดีในนิมิต หรือเนื่องด้วยความยินดีในอนุพยัญชนะ พึงตั้งอยู่ ถ้าบุคคลพึงทำกาลกิริยาในสมัยนั้น พึงเข้าถึงคติสองอย่าง คือนรกหรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน อย่างใดอย่างหนึ่ง ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราเห็นโทษอันนี้จึงได้กล่าวอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลคว้านนาคินทรีย์ คานินทรีย์ ด้วยมีดตัดเล็บอันคม ติดไฟลุกโพลงแล้วยังดีกว่าการถือนิมิตโดยอนุพยัญชนะในกลิ่นอันพึงรู้ด้วยแจ้งรู้แจ้งด้วยจมูก จะดีอย่างอะไร วิญญาณอันเนื่องด้วยความยินดีในนิมิต หรือเนื่องด้วยความยินดีในอนุพยัญชนะ พึงตั้งอยู่ ถ้าบุคคลพึงทำกาลกิริยาในสมัยนั้น พึงเข้าถึงคติสองอย่าง คือ นรกหรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน อย่างใดอย่างหนึ่ง ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราเห็นโทษอันนี้จึงได้กล่าวอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเฉือนชิวหาซี ชิวหินทรีย์ด้วยมีดโกนอันคม ติดไฟลุกโพลงแล้วยังดีกว่าการถือนิมิตโดยอนุพยัญชนะในรส อันจะพึงรู้แจ้งด้วยลิ้น จะดีอะไร วิญญาณอันเนื่องด้วยความยินดีในนิมิต หรือเนื่องด้วยความยินดีในอนุพยัญชนะพึงตั้งอยู่ ถ้าบุคคลพึงทำกาลกิริยาในสมัยนั้น พึงเข้าถึงคติสองอย่าง คือ นรกหรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน อย่างใดอย่างหนึ่ง ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราเห็นโทษอันนี้จึงได้กล่าวอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลแทงกายกายินทรีย์ด้วยหอกอันคม ติดไฟลุกโพลงแล้วยังดีกว่าการถือนิมิตโดยอนุพยัญชนะในโผฏฐัพพะ อันจะพึงรู้แจ้งด้วยกายจะดีอย่างอะไร วิญญาณอันเนื่องด้วยความยินดีในนิมิต หรือเนื่องด้วยความยินดีในอนุพยัญชนะพึงตั้งอยู่ ถ้าบุคคลทำกาลกิริยาในสมัยนั้น พึงเข้าถึงคติสองอย่าง คือ นรกหรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉานอย่างใดอย่างหนึ่ง ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราเห็นโทษอันนี้จึงได้กล่าวอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความหลับยังดีกว่า ถ้าเรากล่าวความหลับว่าเป็นโทษ ไร้ผล เป็นความโง่เขลาของบุคคลผู้เป็นอยู่ ตนลุอำนาจของวิตกเช่นใดแล้ว พึงทำลายสงฆ์ให้แตกกันได้ บุคคลไม่ควรตรึกถึงวิตกเช่นนั้นเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราเห็นโทษอันนี้แล้ว เป็นอาทีนภะของบุคคลผู้เป็นอยู่ จึงกล่าวอย่างนี้
เชิญก่อนก็อันนี้พระเจ้าได้ตรัสใน เหมือนเป็นภาคต่อของ อีกพระสูตรหนึ่งเนาะเอาง่ายๆว่าอาทิตตปริยายสูตรตรงเนี้ย พูดถึงว่า ตาเป็นของร้อนหูเป็นของร้อนเป็นต้นนะโดยอธิบายว่าเมื่อถูกฆ่าตายแล้วถูกทำร้ายร่างกายทางตาหูจมูกลิ้นกาย อาจจะด้วยขอเหล็กเป็นต้นเนี่ยนะ ทำให้บาดเจ็บทำให้ตายได้เนี่ย มันก็ยังดีกว่านะ ดีกว่าอะไรดีกว่าการที่ เราไม่ระวังเราไม่มีสติแล้วก็ ยินดีพอใจติดใจในรูปเสียงกลิ่นรสแล้วก็สัมผัสนะครับ ก็คือการถือเอาใน นิมิตก็คือ สมมติภาพรวมทั้งหมดของสิ่งสิ่งนั้น แล้วก็อนุปัญญนะคือรายละเอียดปลีกย่อย ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดก็เช่น เห็นคนสวยเห็นคนหล่ออย่างเงี้ยเห็นทั้งหมดของเขาโอ้สวยจังเลยอย่างเงี้ยหล่อจังเลยแบบปลื้มใจพอใจยินดีกับสิ่งนั้น หรือเห็นเขาตาสวยหูสวยนะไอ้ถ้า มองทั้งหมดเนี่ยเรียกว่านิมิต ถือโดยนิมิต ถ้ามองเป็นส่วนๆเรียกว่าถือโดยอนุปัญญนะ กลิ่นรสเหมือนกันนะอย่างเช่นรสชาติก็ถ้าทานอาหารแล้วอร่อยอร่อยในรสอาหารตรงนั้นก็โอเคถือว่า ถือเอาโดย นิมิตนะแต่อาจจะติดใจพอใจในบางอย่างของ อาหารนั้นเช่นอุ๊ยกลิ่นมันหอมจังเลยนะ อ๋อมัน เค็มเข้าท่าเลยเนี่ยหรือหวานพอดีเลยกลมกล่อมเลยเนี่ยก็บางส่วนของสิ่งสิ่งนั้นก็เรียกว่าถือด้วยอนุปัญญนะ การติดใจพอใจโดยการถือเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นนะ มันไม่ดีเลยนะมันเป็นโทษเป็นภัยเป็นของร้อน มันถ้าเราติดใจพอใจแบบนั้นขณะนั้นขณะเกิดความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยแล้วตายในตอนนั้นเลยเนี่ยก็แน่นอนจะไปนรกหรือไม่ก็กำเนิดสัตว์เดรัจฉานอันนั้นต้องเป็น เรื่องที่ต้องระวังนะครับ เดี๋ยวก่อน ประมาณนี้มีคำถามหรือมีอะไรจะเพิ่มเติมเชิญครับ แล้วพี่ตรงคุณนะ
แสดงว่าตายในตอนที่ยินดีอยู่ก็ไปเป็นสัตว์ เดรัจฉานได้
ใช่ใช่สัตว์เดรัจฉาน
ใช่ไหมคะถ้ายินดีใน อันสุดท้ายที่บอกว่านอนหลับอันเนี้ยค่ะยังดีกว่านี่คือ
สัตว์นรก
ธรรมารมณ์เหรอคะ
อ๋ออันสุดท้ายก็คือว่า ไม่หมายถึง
อะไร
ไอการนอนหลับนี่มันไม่ได้เกิดประโยชน์เนาะ มัน มัวแต่นอนหลับไม่ขวนขวายไม่ทำคุณงามความดีอะไรเงี้ย มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเนาะ
แล้ว
แต่ว่า
ดีกว่าอะไรคะไม่ควรตรึกอยู่
ยังดีกว่าไอ้ที่ว่ามาทั้งหมดอ่ะคือการที่ไม่สนใจขวนขวายทำอะไรเอาแต่หลับแต่นอนอ่ะมันก็ไม่ค่อยดีนักหรอกแต่ก็ยังดีกว่าไอ้ที่ว่ามาทั้งหมด5อย่างนั้น เห็นนะฮะก็คือยังดีกว่าบุคคลเป็นอยู่โดยการรู้อำนาจวิตก
ค่ะ
ยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัส เพราะว่าตอนนอนหลับมันไม่นึกถึงอารมณ์ทำนองนั้นเนี่ยมันหลับอ่ะไม่เอาอะไรอ่ะ พระเจ้าจึงแบบ พระเจ้าเห็นโทษของการยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสเนี่ยสัมผัสเนี่ยพระเจ้าจึงตรัสว่ามันเป็นของร้อน ก็คือคนนอนหลับมันไม่ทำอะไรครับพี่ มันไม่ได้ทำความชั่วอะไรที่เป็น หลับแต่มันไม่ได้สร้างสรรค์มันไม่ได้พัฒนาหรือทำความคุณงามความดี นะครับ
ค่ะ
โอเคเจอพอ
โอเค
งั้นเราก็ไปปฏิบัติธรรมเนาะ
เชิญค่ะ
ครับ ส่วนกุศลนะครับ อิทังโน ปุญญภาคัง สัพพสตานัง เทมะ ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลายที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกท่าน ทุกคน ตนเถิดสาธุ ขอมีความสุขเจริญพร
ครับ